เช้ามื้อนี้ก็ได้ภาพบรรยากาศเขาเจ้าเกี่ยวข้าวบ้านคำข่ามาให้เบิ่งให้ชมเลยพี่น้องเอ้ย นี่คือภาพบรรยากาศเขาเจ้าใช้รถเกี่ยวข้าวบริเวณบ้านคำข่า ตำบลนาตาล อำเภอเต่างอย อันนี้เขาเจ้ารถเกี่ยวข้าวได้เกี่ยวข้าวนาหว่านนะ นาหว่านบ้านคำข่า แต่ว่าเจ้าของเพิ่นอยู่ทางไกลพุ้นได๋ บ่แม่นไทบ้านเฮานะ เจ้าของนานี่ อัน อันไทเฮือนเพิ่นน่ะตุ้ยแล้วว่าง่าย แต่ว่าเมียเพิ่นได้อันมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ญาติทางเมียเพิ่นมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา แล้วก็มีการว่าจ้างเนาะ ว่าจ้างรถเกี่ยวข้าวไทบ้านคำข่ามาเกี่ยวให้เพิ่นได้นี่ นี่ก็คือภาพบรรยากาศเขาเจ้าใช้รถเกี่ยวข้าวอยู่บริเวณบ้านคำข่า ตำบลนาตาล อำเภอเต่างอย รถเกี่ยวข้าวท่านผู้ใหญ่หมายนะ ผู้ใดจะเกี่ยวข้าวก็มาติดต่อเพิ่นได้ ผู้ใหญ่หมายบ้านคำข่านี่ เพิ่นเกี่ยวข้าวให้หมดบริเวณในตำบลนี่ง่ายๆ นี่คือเป็นภาพรถเกี่ยวข้าวผู้ใหญ่หมายบ้านคำข่า ตำบลนาตาล อำเภอเต่างอย ผู้ข้าป๋าทองคำพาชม เอาภาพบรรยากาศรถเกี่ยวข้าวได้ รถเกี่ยวข้าวผู้ใหญ่หมาย ใครต้องการใช้บริการได้เด้อผู้ใหญ่หมายเด้อ เพิ่นรับใช้ รับรับจ้าง ว่ารับจ้างเกี่ยวข้าวในตำบลนาตาลนี่ได้นี่ เรื่องเกี่ยวข้าวนี่ต้องมาหาผู้ใหญ่หมายได้ รถเกี่ยวข้าวเพิ่นสิรับจ้างเกี่ยวข้าวให้ได้ ใช้รถเกี่ยวข้าวพี่น้อง รถเกี่ยวข้าวนาดำนาหว่านได้หมดได้ ใครอยากใช้บริการก็มาได้เด้อพี่น้องเด้อ เรื่องเกี่ยวข้าวต้องมาหาท่านผู้ใหญ่หมายเพิ่นได้ เพิ่นสิเกี่ยวข้าวให้เด้อพี่น้อง อันนี้คือภาพรถเกี่ยวข้าวเพิ่น รถเกี่ยวข้าวผู้ใหญ่หมายบ้านคำข่า ตำบลนาตาล ผู้ข้าป๋าทองคำพาชม มาว่ามาจาแล้วก็ไผจะเกี่ยวข้าวก็มาติดต่อเพิ่นได้ได้ ติดต่อผู้ใหญ่หมายบ้านคำข่า ตำบลนาตาล เพิ่นรับจ้างเกี่ยวข้าวได้นี่ นี่รถเกี่ยวข้าวเพิ่นอันนี้ ผู้ข้าป๋าทองคำพาชม เอาภาพรถเกี่ยวข้าวมาให้เบิ่งมาให้ชมได้ อยู่บ้านคำข่า ตำบลนาตาล อำเภอเต่างอย นี่คือรถเกี่ยวข้าวแหละพี่น้องนี่ คัก คำเกี่ยวข้าวนี่ ข้าวบ่เหี่ยพี่น้องนี่